สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PodDee พื้นที่ที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในจิตใจ เพื่อค้นพบแสงสว่างที่ซ่อนอยู่ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า มีบางอย่างในตัวคุณที่ผิดพลาด บางอย่างที่คุณพยายามซ่อนมันไว้สุดชีวิต อาจจะเป็นความขี้อาย ความใจร้อน ความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือแม้กระทั่งบาดแผลในอดีตที่ยังคอยตามหลอกหลอน เรามักจะใช้พลังงานมหาศาลไปกับการสร้างกำแพง เพื่อปิดบังสิ่งเหล่านี้ เรากลัวว่าถ้าใครเห็นจุดอ่อนนี้เข้า เราจะถูกตัดสิน เราจะถูกปฏิเสธ หรือเราอาจจะดูไม่เป็นมืออาชีพ แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกคุณว่า สิ่งที่คุณกำลังพยายามซ่อน สิ่งที่คุณมองว่าเป็นตำหนิ เป็นปมด้อย หรือเป็นขยะทางอารมณ์นั้น แท้จริงแล้วมันคือวัตถุดิบชั้นดีที่หายากที่สุดในโลก ในตอนแรกของซีรีส์นี้ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณแก้ไขจุดอ่อนครับ แต่ผมจะพาคุณไปดูความลับที่ซ่อนอยู่หลังม่านความกลัว ว่าทำไมจุดที่เปราะบางที่สุดของคุณ ถึงสามารถกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในแบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ลองจินตนาการดูนะครับ เราทุกคนถูกสอนมาให้วิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ เราอยากเป็นคนพูดเก่ง เราอยากเป็นคนมั่นใจ เราอยากเป็นคนที่ไม่มีรอยขีดข่วน แต่ยิ่งเราพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยและกลวงเปล่ามากเท่านั้น ปมปัญหาจริงๆ ไม่ใช่การที่คุณมีจุดอ่อนครับ แต่กับดักที่น่ากลัวคือ ความเชื่อที่ว่า จุดอ่อนคือสิ่งไร้ค่า เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราเลยพยายามตัดมันทิ้ง หรือกดทับมันไว้ ซึ่งในทางจิตวิทยา การกดทับตัวตนบางส่วนไว้ มันเหมือนการกดลูกบอลลงน้ำ ยิ่งกดแรงมันยิ่งมีแรงดันสะท้อนกลับ ความขี้อายที่ถูกกดไว้ อาจระเบิดออกมาเป็นความประหม่าขั้นรุนแรง ความโศกเศร้าที่ถูกซ่อนไว้ อาจกลายเป็นความเฉยชาต่อโลก คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าเราเลิกกดมันไว้ แต่ลองหยิบมันขึ้นมาดูชัดๆล่ะ ถ้าความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีอะไรจะพูด ถ้าความอ่อนไหวไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แล้วมันแปลว่าอะไรได้อีก ลองคิดตามผมนะครับ ธรรมชาติไม่เคยสร้างอะไรมาโดยไร้เหตุผล แม้แต่ความเจ็บปวดก็ยังมีหน้าที่ของมัน แล้วปมด้อยของคุณล่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่ออะไรกันแน่ ผมอยากเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังครับ ในวัยเด็กเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการพูดอย่างรุนแรง เขาติดอ่าง ติดอ่างหนักจนถึงขั้นที่ เขาเลือกที่จะเป็นใบ้อยู่หลายปี เพราะเขารู้สึกอับอายทุกครั้งที่ต้องเปล่งเสียง สำหรับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง การพูดไม่ได้ คือปมด้อยที่ทำลายความมั่นใจจนย่อยยับ แต่ในช่วงเวลาแห่งความเงียบงันนั่นเอง เมื่อเขาพูดไม่ได้ เขาจึงต้องฟัง เขาฟังอย่างตั้งใจ ฟังน้ำเสียง ฟังจังหวะ ฟังอารมณ์ของผู้คนรอบข้าง เขาเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดที่คนพูดเก่งๆ มองข้ามไป เขาเริ่มเข้าใจพลังของถ้อยคำและความเงียบ เขาไม่ได้แค่ฟังเสียง แต่เขาฟังไปถึงเจตนา เมื่อเขาเติบโตขึ้นและเริ่มฝึกฝนการพูดอีกครั้ง เขาไม่ได้พูดเหมือนคนทั่วไป แต่เขากลายเป็นเจ้าของเสียงที่ทรงพลัง ทุ้มลึกและสะกดจิตวิญญาณผู้คนได้มากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ผู้ชายคนนั้นคือ James Earl Jones ผู้ให้เสียงพากย์ Darth Vader และ Mufasa ใน The Lion King ปมด้อยเรื่องการติดอ่าง บีบให้เขาต้องพัฒนาทักษะการฟังและการเปล่งเสียง จนกลายเป็นอาวุธลับที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ นี่คือพลังของการแปลเปลี่ยนครับ
เรื่องของ James Earl Jones บอกอะไรเราครับ มันบอกว่าภายใต้ปมด้อยมีทักษะพิเศษซ่อนอยู่เสมอ ทีนี้ลองย้อนกลับมาที่ตัวคุณครับ เราจะเริ่มเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นอาวุธได้อย่างไงตั้งแต่วันนี้ ผมมีวิธีง่ายๆ 2 ข้อที่คุณทำได้เลยครับ ข้อแรก เลิกแก้ตัว แต่ให้ตั้งชื่อใหม่ แทนที่จะบอกว่า ฉันเป็นคนขี้กังวล ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนรอบคอบและเห็นความเสี่ยงก่อนใคร แทนที่จะบอกว่า ฉันเป็นคนเงียบๆเข้าสังคมไม่เก่ง ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยม การเปลี่ยนชื่อคือการเปลี่ยนพลังงานครับ ข้อที่ 2 ถามตัวเองว่า เพราะฉันมีสิ่งนี้ ฉันจึงทำอะไรได้ดีกว่าคนอื่น คนที่ขี้ระแวงมักจะตรวจสอบงานละเอียดกว่าคนอื่น คนที่เคยผ่านความเจ็บปวด มักจะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่า หน้าที่ของคุณคือหาด้านสว่างของเหรียญด้านมืดนั้นให้เจอ แล้วใช้มันเป็นจุดขายของคุณ อย่าพยายามเป็นเป็ดที่บินเก่งเหมือนนกอินทรีแต่จงเป็นเป็ดที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในบึง
การเดินทางในวันนี้ เราได้เริ่มปลดล็อกกุญแจดอกสำคัญแล้วนะครับ เราได้รู้ว่าความสมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา และปมด้อยที่คุณมี คือวัตถุดิบที่คุณต้องนำมาเจียระไนไม่ใช่โยนทิ้ง ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณกล้าที่จะยอมรับตัวตนทุกด้านของคุณ คุณจะมีเสน่ห์และมีพลังขนาดไหน คุณจะเป็นคนที่มีเรื่องเล่า เป็นคนที่มีความลึกซึ้ง และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในแบบของคุณเอง แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ บางครั้งปมด้อยก็ไม่ได้มาจากนิสัย แต่มันมาจากข้อจำกัดในชีวิตจริง เช่น ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา หรือร่างกายไม่พร้อม สิ่งเหล่านี้จะเป็นอาวุธได้จริงหรือ หรือมันเป็นแค่คำปลอบใจสวยหรู ในตอนหน้า ผมจะพาคุณไปพบกับศิลปินคนหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ยิ่งมีข้อจำกัด งานยิ่งสร้างสรรค์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Poddee อีกครั้งครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องการเปลี่ยนนิสัยที่เป็นปมด้อยให้เป็นจุดแข็ง วันนี้เราจะขยับเข้ามาสู่โจทย์ที่ท้าทายกว่านั้นครับ นั่นคือ ข้อจำกัดทางกายภาพและทรัพยากร หลายครั้งที่เรามักจะบ่นกับตัวเองว่า ถ้าฉันมีเงินทุนมากกว่านี้ ธุรกิจคงไปได้สวย หรือถ้าฉันมีเวลามากกว่านี้ ฉันคงทำผลงานได้ดีกว่านี้ หรือถ้าฉันร่างกายปกติเหมือนคนอื่น ฉันคงมีความสุข ความคิดเหล่านี้มันสมเหตุสมผลนะครับ แต่มันก็เป็นกับดักที่ทำให้เราหยุดนิ่ง วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจมุมมองใหม่ ที่จะทำให้คุณเห็นว่า บางครั้งความขาดแคลนอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณเคยได้รับ ทำไมเราถึงกลัวความขาดแคลน เพราะสัญชาตญาณมนุษย์ต้องการความมั่นคงครับ เราเชื่อว่า ยิ่งมีมาก ยิ่งดี More is better มีทางเลือกเยอะๆไว้ก่อน มีเครื่องมือครบๆไว้ก่อน แล้วเราจะทำงานได้ดี แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยา มีภาวะหนึ่งที่เรียกว่า the paradox of choice หรือปริสดกแห่งทางเลือก เมื่อเรามีทางเลือกมากเกินไป สมองเราจะประมวลผลช้าลง เราจะลังเล และความคิดสร้างสรรค์จะหดหาย ในทางกลับกัน เมื่อมนุษย์ถูกต้อนให้จนมุม เมื่อเราเหลือทางเลือกเพียงน้อยนิด สมองส่วนสร้างสรรค์จะตื่นตัวขึ้นทันที เราจะเริ่มมองหาวิธีใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด เราจะเริ่มพลิกแพลง ความจำกัดคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่รุนแรงที่สุดครับ แต่ปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ไปก่อน ที่สมองส่วนนี้จะได้ทำงาน เรามักจะหยุดที่คำว่าทำไม่ได้ แทนที่จะถามว่าทำยังไงดี ในเมื่อมีแค่นี้ ผมอยากเล่าเรื่องของศิลปินคนหนึ่ง ชื่อฟิลแฮนเซน ฟิลรักการวาดภาพแบบ Pointillism หรือการใช้จุดเล็กๆ สร้างภาพ แต่วันหนึ่ง เขาพบข่าวร้ายที่สุดในชีวิตศิลปิน มือของเขาเริ่มสั่น สั่นจากการเกร็งกล้ามเนื้อซ้ำๆ จนเขาไม่สามารถจุดจุดเล็กๆ ได้อีกต่อไป เส้นของเขาบิดเบี้ยว หมอบอกว่าเขาอาจจะต้องเลิกวาดรูป ฟิลพยายามต่อสู้ พยายามเกร็งมือให้แน่นขึ้น แต่มือก็ยิ่งสั่น จนกระทั่งเขายอมรับความจริง และตัดสินใจทำสิ่งที่ตรงกันข้าม แทนที่จะพยายามหยุดสั่น เขาปล่อยให้มือสั่น แล้วใช้รอยหยักจากอาการสั่นนั้น สร้างสรรค์งานศิลปะรูปแบบใหม่ เขาค้นพบสไตล์การวาดที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ เพราะไม่มีใครมือสั่นเหมือนเขา เขาเรียกกระบวนการนี้ว่า embrace the shake หรือการโอบกอดความสั่นไหว จากจุดอ่อนที่เกือบทำลายอาชีพ กลายเป็นลายเซ็นที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก เรื่องของฟิลแฮนเซนสอนให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ถึงจะเริ่มสร้างสรรค์ได้ แล้วเราจะเอาแนวคิด embrace the shake มาใช้กับชีวิตเราได้อย่างไร วิธีทำคือการสร้าง creative constraints หรือข้อจำกัดที่สร้างสรรค์ครับ ลองมองดูปัญหาที่คุณกำลังเจอ ถ้าคุณไม่มีงบการตลาด นั่นคือโอกาสที่คุณจะใช้ไอเดีย แทนเงิน เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ไวรัล ถ้าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายวันละชั่วโมง นั่นคือโอกาสที่คุณจะค้นหาวิธีออกกำลังกายแบบเข้มข้นภายใน 15 นาที ให้ลองตั้งโจทย์กับตัวเองว่า ถ้าฉันต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ โดยใช้ทรัพยากรเพียงครึ่งเดียวของที่มีอยู่ ฉันจะทำอย่างไร คำถามนี้จะบังคับให้คุณทิ้งวิธีการเดิมๆ และค้นพบทางลัดใหม่ๆ ที่ฉลาดกว่าเดิม อย่ามองว่าข้อจำกัดคือกำแพงที่ขวางกั้น แต่จงมองว่ามันคือกรอบของผืนผ้าใบ ที่จะให้ภาพวาดของคุณชัดเจนขึ้น เมื่อคุณเริ่มมองเห็นว่า ความขาดแคลนไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นเชื้อเพลิง คุณจะเริ่มอิจฉาคนที่มีพร้อม และเริ่มสนุกกับการดิ้นรนในแบบของคุณเอง คุณจะกลายเป็นนักแก้ปัญหาที่เฉียบคม และผลลัพธ์ที่คุณได้จะมีความเป็น original สูงมาก เพราะมันเกิดจากข้อจำกัดเฉพาะตัวของคุณ แต่นอกจากนิสัยและข้อจำกัดทางกายภาพแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปมด้อยที่ลึกซึ้งและเจ็บปวดยิ่งกว่า นั่นคือบาดแผลทางใจในอดีต ความล้มเหลว การถูกปฏิเสธ หรือความสูญเสีย สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอาวุธได้อย่างไร
มันดูโหดร้ายเกินไปไหมที่จะพูดแบบนั้น ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องวิชา แปลเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นปัญญา ติดตามต่อใน Poddee นะครับ สวัสดีครับ